โอ้ยตั้งนานนะวินมันเพิ่งสามทุ่ม
มาแล้วมาแล้วตู้พี่มาแล้ว โอ้ชุดเรา
ไม่ไม่เปลี่ยนชุดอีกเหรอ
ไม่เปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนเรารุ่นใหญ่
พี่ดำสวัสดีครับพี่
สวัสดี คุยคุยก่อนเลยคุยก่อนเลยนี่มันใส่ชุดสีคงสีขาวคุยเคลียร์ก่อนเลย
คุยข้าวพี่
อันนี้เคลียร์เลยเหรอพี่
เคลียร์เลยมันต้องเคลียร์กันต้องจบวันนี้แหละน้อง
โอเคครับคุย
พี่ของกำลังขึ้นเลยด้วยเมื่อกี้ คือพี่จะบอก
ของพี่ขึ้นเลยครับเนี่ย
คือพี่จะบอกว่าพี่คุยกับไอ้เฉินมาระดับหนึ่งแล้วนะเรื่องเรื่องเรื่องตู้อะ
ครับ
แต่คือพี่เป็นผู้ใหญ่พี่พูดก่อนแล้วกัน มันก็ตั้งแต่ตอนที่อยู่โอเวอร์แล้ว เราเล่นกันเราเป็นโจทย์กันเราด่ากันนู่นนี่นั่นมาตลอดแต่ตอนที่พี่เลิกลา ตู้ก็ยังบอกลาด้วย คำพูดที่ดี จนมาถึงตอนที่พี่กลับมาเล่นตอนเราตีกัน มันก็เหมือนในอดีต ความรุนแรงนะในการเล่นในนู่นพี่จะบอกว่า ถ้าพี่บอกว่าพี่ไม่รู้สึกอะไรเลย มันก็คงโกหก มันก็คงไม่พอใจกันบ้างถูกปะพี่พูดตรง
ถูกครับพี่ถูกครับ
เออมันก็คงเป็นอย่างนั้นแต่อดีตมันก็คืออดีตและอย่างคือเกมก็คือเกมพอสุดท้ายแล้วมันเวลามันผ่านไป พี่ก็ไม่ได้คิดอะไรจนตอนนี้พี่พี่ก็บอกว่าตู้มาเล่นกับเพื่อนพี่แล้วจริงๆพี่ก็มีปรึกษากันนู่นนี่นั่นอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ อะไรขนาดนั้นตอนนี้ตู้มาเล่นกับเพื่อนพี่แล้วตู้มาอยู่ดูไว้แล้วตู้มานำดูไว้แล้วตู้มาเป็นกำลังหลักสำคัญดูไว้แล้วพี่จะบอกว่าเรื่องในอดีต นู่นนี่นั่น เราจะด่ากันยังไงพี่ไม่ติดไม่โกรธไม่อะไรแล้วก็อยากจะขอให้ ตู้เนี่ยคือบางสิ่งบางอย่างถ้า พี่อยากจะสอนอยากจะบอกพี่อยากให้ตู้รับฟังว่าบางอย่างมันก็ดูไม่เหมาะสม ซึ่งตัวพี่เองก็เช่นกัน ไม่ว่าจะทางออกสื่อหรือการโจมตีอะไรก็แล้วแต่ พี่ขอโทษตู้ก่อน หลังจากนี้
ครับพี่
อายุตู้เริ่มมากขึ้นดีขึ้น เป็นอะไร
อ้าว เข้าบทพี่โทษที
คือตู้มาอยู่ตรงนี้แล้วคือสายตาจับจ้องก็ยิ่งมากขึ้นอะไรก็ตามที่มันไม่ดีในอดีตพี่ไม่อยากให้ ให้ตู้ทำแล้วก็ ไม่เป็นไรบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่เราทำลงไป บางทีเราแค่ต้องการที่จะปกป้องตัวเอง บางทีเราแค่ต้องการที่จะให้คนอื่นเขารู้ในมุมมองของเรา พี่จะไม่ยึดติดไม่โกรธไม่อะไรแล้วก็ไม่ว่าเรื่องเก่าๆแต่แค่ว่าหลังจากนี้ ขอให้ มันดีขึ้น สู้รับปากพี่ได้ไหม
ได้ครับพี่ผม รอบนี้ผมกลับมาเล่นผมก็คิดว่าผมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะว่าในอดีตอะผมรู้ว่ารู้ตัวเองว่าผมไม่ดีจริง
อืม
แต่หลายอย่างอะพี่หลายๆอย่างเอาเป็นว่าพี่รู้ดีกว่าเพราะว่าผมอะก็บอกกับตัวเองตลอดว่าถ้ากลับมาเล่นรอบนี้ผมต้องเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงผมจะไม่แบบ
อืม อืม
เป็นคนเก่าแล้วแล้วเรื่องเก่าๆผมผิดเองครับพี่จริงๆคือพวกพี่ไม่ได้ผิดอะไรหรอก ผมนั่นแหละพี่ที่ไม่ฟังน้าไม่ฟังหลายๆคนเองผม เอาง่ายๆคือผมผมลั่นเองอะคือเอาง่ายๆไม่มีใครสั่งให้ผมทำแต่ผมลั่นของผมเองอะ
อืมลั่น
นั่นแหละพี่ผมขอโทษทุกคนจริงๆครับพี่ผมไม่รู้จะต้องเอาหน้าไปไว้ไหนเลยเพราะตอนแรกอะผมก็ไม่กล้าคุยกับพี่บ๊อบพี่บังอะไรเงี้ยแต่พี่บังเขาก็ทักผมมาก่อนอะไรเงี้ย
อ่า ไม่เป็นไร ได้พี่คุยกับบังคุยกับเฉินแล้วไม่ไม่ไม่ติดอะไรเลยคือสุดท้ายแล้ว
ผมไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนจริง
เราอยู่กับพวกพ้องเรา มันเกิดเหตุมันปะทะกันนู่นนี่นั่นกัน มันเราก็ต้องเอาพวกเราเองถูกปะ มันเป็นเรื่องปกติไม่แปลกใจหรอกที่เราจะต้อง มาแบบด่าทอนกันเองนู่นนี่นั่นจะโกรธจะเกลียดกันข้างนอกจะแบบโจมตีกันออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันเป็นปกติทุกๆคนรักเพื่อนพ้องรักเพื่อนฝูงหมด อันนี้ถือว่าพี่เข้าใจ แล้วก็มันเป็นเรื่องในอดีตไม่เป็นไรอย่างที่พี่บอกพี่ขอโทษตู้เหมือนกัน ตู้ขอโทษคือมันก็จบไม่เป็นไรเรื่องอดีตเราไม่ยึดติดแต่หลังจากนี้คือขอให้มันดียิ่งขึ้นส่วน น้องๆตู้พี่ไม่รู้พี่ไม่ค่อยรู้จักใครแล้วก็เคยไปร่วมเล่นด้วยก็ไม่เป็นไรมันเล็กน้อยมาก หลังถ้าสมมุติว่ามีโอกาสก็อยากจะให้ตู้บอกน้องๆด้วยเออว่าเรามาคุยกันแบบนี้นะอะไรอย่างนี้จะได้ไม่มีอะไร ติดในใจกันแล้วก็อยากให้ทุกคนเต็มที่สร้างชื่อเสียงเท่านั้นเลย
ๆได้ครับ ได้ครับ ได้ครับผมบอกน้องๆแล้วครับก่อนเข้าดูไว้เออว่าแบบสิ่งที่เคยทำอยู่ที่เดวันมึงทำตรงนี้ไม่ได้เพราะมันหลายมันแบกรับหลายอย่างไปทำให้เขาเสียไม่ได้ผมก็คุยกับพี่เฉินแล้วได้ก่อนที่จะมารวมว่าแบบเออ
อืม อืม อืม
ผมต้องคุมน้องๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกคุยกับพี่พี่เฉินไประดับใหญ่เลยอะไม่ระดับหนึ่งอะระดับใหญ่เลยอะ
อืมใช่ใช่พี่พี่พี่คุยพี่คุยกับเฉินไปแล้วพี่คุยกับเฉินไปแล้ว
ใช่
อ่าก็ไม่เป็นไรก็เท่านี้เลย
นั่นแหละผมก็ ครับพี่ขอโทษพวกพี่อีกทีอีกรอบด้วยครับพี่
ไม่เป็นไรพี่ขอโทษเหมือนกันก็เต็มที่แล้วก็ คือ ของที่พี่วันนี้พี่พี่เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นวันสุดท้ายแล้วเพราะว่าพี่ก็จะมาเอาของมาให้น้องๆนู่นนี่นั่นแล้วก็รถรถพี่น่าจะอยู่ไว้หมดแล้ว พี่จะไป หลังบ้านเต็มตัวแล้วไม่ได้มาเป็นผู้เล่นแล้วเราก็คงไม่ได้เล่นด้วยกันอันนี้ก็เสียดายเหมือนกัน แต่ก็
ครับพี่เสียดายไหมครับ
สิ่งที่มันเป็นในเมืองก็ฝากตู้สานต่อด้วยพี่เชื่อมืออยู่แล้ว ก็ขอให้มัน
ได้ครับพี่ผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดอะครับ
สำเร็จ เออนั่นแหละโชคดีน้องมีอะไรก็ปรึกษาเราคุยกันได้เหมือนเดิมไม่โกรธไม่เกลียดกันครับผมขอบคุณมาก
ได้ครับ ได้ครับได้ ครับพี่ขอบคุณครับ
เออ เอาของไหมนี่เขาเอาของไม่แบ่ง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 น้องบ้างไหมไม่ไม่คุยไม่คุยอะไรกับมันเลยเหรอ
แบ่งมาดิไปแบ่งน้องมาดิแบ่งน้องมาดิ
ไม่คุยอะไรกับมันเลยเหรอ
ไอ้โต้ ผมไม่รู้จะพูดอะไรไอ้โต้ โต้มาเอาของก่อน
เห็นป่ะผมตู้มันก็ มันก็บอกนะว่ามันไม่มีใครอะไรเลยมันลั่นของมันเองมันก็ลั่นจริง
ตู้กับผมมัน ไม่มีอะไรอะพี่
คือพี่ก็ไม่มีอะไรวะพี่ก็มีแต่
ผมกับตู้ผมผมผมกับผมกับตู้คือถามใจมันดิ
พี่ก็มีแต่รถว่ะแล้วพี่ก็ให้ไปให้บลูไว้ไปหมดแล้วอะรถอะ
ผมคุยกับมันตลอด
เอางี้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 
อ่ะพี่มีอะไรก็ให้น้องไง
ในตู้มีของที่เด็ดไหมครับพี่เดี๋ยว
เอางี้ดีกว่าพี่มันอยากสานฝันสนับพี่มีของตีสนับให้มันไหมล่ะ
อืมไม่ไม่มีพี่ไม่มีของแต่พี่เอาของให้มึงได้มึงเอ่อ แป๊บนึงนะ
พี่ลองพี่ลองกดอันนี้ดูเพจเพจเพจอัพอะ
มัน เอ็ดอัพ
แล้วก็ slash
สแลช
แล้วก็ cal cal แล้วก็
แกลเซฟ
cal save
เอ่อในตู้พี่มูลค่ามันห้าสิบล้าน มันขึ้นว่าห้าสิบล้านอะ ฮัลโหลคุยกับใคร
ทุบกูด้วยโต้
พี่ว่าไม่ผมฟังอยู่ครับ
ห้าสิบล้าน เออแล้วแล้วยังไงอะให้กดให้กดไอ้นี่เลยเหรอ
มันไม่ยังไม่ได้ครับพี่มัน พี่ต้องดูว่าของชิ้นไหนมันมีมูลค่าผมไม่รู้จะต้องบอกพี่ยังไงผมต้องเห็นตู้พี่อะดิมันถึงจะบอกได้อะ
เอางี้ดีกว่า มันมีแพ็คอะไรบ้างมึงดูดิดูดิตอนนี้มึงแพ็คอะไรบ้าง
ฮะ
มันมีแพ็คอะไรบ้างตอนเนี้ย
แพ็คอะไรมั่งคืออะไรวะคือ
แพ็คที่เติมข้างนอกอ่ะมีแพ็คอะไรบ้าง
ตอนนี้เหรอพี่เติมมาทำไมมันไม่น่าคุ้มนะผมว่า
มันไม่มีอะไรให้เติมเหรอ
ใช่ครับช่วงนี้ไม่มีอะไรเติมช่วงนี้คนเขาไล่เคลียร์ของเคลียร์ของอย่างเดียวพี่
เอาเหรอโอเค
รอรอเมืองใหม่อย่างเดียว
คือตอนนี้ในตู้พี่ที่มันมีมูลค่าเหรอไม่น่ามีว่ะไอ้เชี่ยดูไว้มันเอาไปหมดแล้ว ไม่น่ามีแล้วอ่ะ ตังค์พี่ก็ให้ไอชอนอะไรไปหมดแล้วในตัวมีอยู่ห้าแสน
จี พี แอล ไงพี่ จี พี แอล ไงที่ตัวทีเด็ดเลย จี พี แอล
จี พี แอล กดไปแล้ว จี พี แอล เหรอ จี พี แอล คืออะไรเหรียญเหรอ
ไอ้ตั๋วไงพี่
ไอ ตั๋ว จี พี แอล อะพี่ตัวทีเด็ดเลย
ที่ทำให้พี่เป็นเศรษฐีอ่ะ
ตั๋วจี
อะอันนั้นอะ
พี แอลไม่มีไม่เหลือแล้วหมดแล้ว
ไม่เหลือแล้ว
แล้วทำไมมันขึ้นตั้งห้าสิบล้านเลยอะพี่
นั่นน่ะดิพี่ดูก่อนคือมันมีกล่องตีอาวุธ กล่องส้ม
กล่องตีก็ทีเด็ด
กระสุนสี่พันแม็ก
กล่อง กระสุนก็เด็ดนะพี่กระสุนก็แพงนะ
ยาวิ่งอ่า ยาวิ่งอยู่ไหนไวะไอ้เชี่ย
ไวเบอะไรอย่างเงี้ยมีไหมครับพี่ไวเบ
ไม่ใบเบมีสองก้อน
เอาสองก้อนกาวต้องเอาอะไรพี่มันเอาไปใช้ดีกว่าไหม
มีเศษวอตเจมสามอัน
เอาเอาต้องขึ้นสนับพี่ต้องขึ้นสนับ
อ่ามาไวเบกล่องตีแล้วก็มีเศษวอตเจมเล็กอีกอ่ามาชิบเอาไปหมดเลยอ่ะ
ครับพี่กระเป๋าหนึ่งเก้าหกครับ
แป๊บนึงนะ ดูก่อนมีอะไรกันแตก
แต่ถ้าเมืองใหม่เปิดมาพี่อย่าเพิ่งไปเป็นแอดมินนะเดี๋ยวพี่เอาเงินให้ผมก่อนเดี๋ยวผมไปสานต่อให้พี่เอง
ไอ้ตู้เลขอะไรตู้เลขอะไร
ผมขอพูดแบบตรงๆเลยนะกัน เสียดาย หนึ่งเก้าครับพี่สกอต
โอเค
อ่ะสานฝันให้มึงสิบห้าทีอ่ะ
เฮ้ยสิบห้าทีเลยเหรอเยอะไปเปล่า
กล่องกล่องอัปเกรดพี่กล่องอัปเกรด
รวยเกินอ๋อของเกต
ของหนักมัน ของหนักมันเป็นไวเบวัดเจม
อ๋อพี่มีแร่ฟ้าแร่แดงด้วย ให้มัน คุยกับพี่เอาขาย หนึ่งพี่กำลังรวมของที่มันมีมูลค่าให้ตู้อยู่ แต่จริงๆเนี่ยพี่จะบอกว่ารถของพี่เนี่ย ก็มูลค่านะพี่มีวิชั่นหนึ่งคันมี อี เอ็กซ์ Performance ทั้งเก่าหนึ่งคันใหม่หนึ่งคัน อันนั้นก็ก็หนักแล้วนะแล้วคือทุกวันนี้รถกูก็ไม่ได้ขับเลยเนี่ย ไปอยู่ไหนกันตอนไหนแล้วไม่รู้เนี่ย
อยู่แก๊งนี่แหละพี่ ใช้กันอยู่เนี่ยแหละ
เออ
รถ
เลขเลขเลขเปล่านะ
กระเป๋าหนึ่งเก้าหกครับ
ยินดีต้อนรับ พี่มีไข่มุกดำสามร้อยแปดสิบเอ็ดเม็ด
พี่เอาเอาหมดเลยครับพี่ไม่ได้หิวนะแต่เอาหมดเลย
สัตว์ ยินดีต้อนรับ
ท่านมันไปไหมวะ แฟชั่นมันไปด้วยใช่ปะ
แฟชั่น
ไปไป
แฟชั่นไปครับพี่
โอเคไข่มุกดำเอาหมดเลยมัน มามามา
ขอโทษครับขอโทษครับ
มันตีสนับแล้วตอนนี้บวกอะไรวะ
เวลหกแล้วครับพี่
เฮ้ยเชี่ย
เวลเดียว กิ๊บผมหัวเลยพี่ดูเลยไหมล่ะผมเริ่มฉุนละ
เอาดิเอาดิเอาดิเอามามามาดิ
เล่น ผมกลัวมันแตกอะดิพี่
ไม่แตกหมูเมื่อกี้ได้ตั้งกี่ทีกี่ชุดแล้ว
ไม่ถ้ามันแตกมันก็จบเลยนะมันมันผมร้องไห้เลยนะผมเสียไปเยอะแล้วสองร้อยล้านแล้วพี่
เออเนี่ยนี่มูลค่ามันก็ประมาณนี้แหละ
ครับ
ไหนหวดดิไม่หวดได้กี่ทีวะ คนมันตีติดเยอะจังวะ ได้เชี่ยหวดเหลืองนี่ใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
ตี
ฮะ
ครับพี่
ใครวะ
กี่โมงครับพี่
ไอ้จัก
กีโม
โอ้โหน้ำตาจะไหลว่ะพี่
จะไหลอะไร
หวดดิ
เอไอดีแดงพี่ชัยไหมผมจะเอาไปใช้เล่น
ไอพี่เสื้อแดง
มามามานี่เอาไปเอาไปให้หมดเอาไปให้หมด
พวกของพวก พวกเตียน กระเป๋าหนึ่งเก้าครับ
<laughs>
หนึ่งอะไรนะ
หนึ่งเก้าครับพี่
แพทไม่น่าได้อัพด้วยมั้งนี่
เก้าหก ไป เอา เขียวด้วยเอาไปฮะ กระสุนสี่พันแม็ก เอาไหมเอาอยู่แล้วไอ้เหี้ย ไม่ต้องถาม
พี่โต
อะไรนะ
กระสุนสี่พันแม็กนี่เอาไหม
พี่โต
เอาก็ได้ครับพี่เอาไปเอาไปยิงเล่น
อืมเอาพิงเล่น
ไปยิงมาถึงยิงเล่นมาถึงยิงพวกสกายฟอร์อะไรพวกเนี้ยพวกกิจกรรม
พี่โต
ว่าไงโม
เก็บของก่อน
เหรียญแพทเหรียญแพท
เออว่ะเหรียญเหรียญแพทด้วยครับพี่ตัวทีเด็ด
โอเค
ได้ปะ
ที่เด็ดเหรอเด่นแพนนี่ที่เด็ดเหรอ
คือมันเด็ดหมดแหละพี่ถ้ามันไม่ได้ใช้อ่ะ
A สอง B สอง C สอง เป็นเงินเท่าไหร่วะ
ถ้ามันเป็นมูลค่าเด็ดหมด
เฮ้ยเทอร์โบ จี ที ด้วยเอา แปดอัน
ถามดูไว้ดิดูไว้มีขายเปล่า
เอา
โต้ดูไว้ขายสกรูปะ
ช่วงนี้ไม่ช่วงนี้อ่ะพี่เฉินให้เอาไปขึ้นออฟหมดแล้วครับพี่
อ๋อไม่ได้ขายใช่ไหม
เพิ่งขึ้นออฟกันไป
ไอ้จักมึงกระเป๋าเลย
เก็บไป
ดูเลขกระเป๋า
ผมเหรอ ผม หนึ่งเจ็ดสามพี่
ขาดเท่าไหร่ ขาดเท่าไหร่ตอน
กระเป๋าแดงนี่น้ำหนักที่ทีเด็ดไหม
ขาดเท่าไหร่
ทีเด็ดทีเด็ดครับพี่ทีเด็ด
ซีสอง
ไป
ทีเด็ดหมดเลย
เลขอะไรเลขอะไรมึงเลขอะไรเลขอะไรมึงมึงเลขอะไร
ซีมันตัวละหก ผมเลขหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเลยนะ
หนึ่งเจ็ดสาม
หนึ่งเจ็ดสามร้อยเจ็ดสิบสามนะ
ใช่พี่ใช่
เอาไปทำปืนไปใช่ ถือว่าเป็นค่าช่วยดูแลช่วงที่ไม่อยู่
ไอ้เชี่ยเทกันมือหงิกเลยนี่ว่าไอ้สัตว์
คืออะไรรู้ไหมครับพี่เงินเขียวพี่มีไหมเงินเขียวที่เด็ดสุด
พี่ให้ชอนไปหมดเลยวางเงินเขียว
โอเคโอเค
ไอ้หลงถ่ายพี่ไปล่าสุดเหมือนกันไอ้รถคันใหม่อะไรนะไม่รู้อ่ะตอนนู้นอ่ะ
อ๋อเนโร
เฮ้ยพอแล้วไอ้เชี่ยจัก
เนโรทะเบียน ดี โอ วี เก้าเก้าเก้าด้วยประเด็น ไม่ใช่คันนั้นพี่ซื้อเองมันมีคันใหม่อีกคันนึงล่าสุดเติม
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยตู้ตู้ตู้ดูไว้ดูไว้เตรียมรวจตู้
เออ
เออตีตีไปก่อนเลยครับพี่เทของเซ็ตใหญ่อยู่ครับ
นัวได้นะพี่นัวได้นะ
ยาวิ่งยาวิ่งมีพันแปดร้อย
เอางี้พี่ไปตีไปตีช่วยผมตีตำรวจก่อนได้ไหม
โดนด่าเปล่า
เซ็ตใหญ่
ไม่โดนไม่โดนพี่
ไม่โดนครับไม่โดน
เฮ้ยไม่เอาพี่
เทก่อนก็ได้นะพี่เนาะ
เทก่อนด้วยเทก่อนด้วย
เทก่อนดีกว่าเยอะ
พี่ดำอย่าเลยอยู่เนี้ยแหละพี่เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมเองแป๊บนึงกูใส่กรอกก่อน ปัดนาโนด้วยไอ้เหี้ยรวย มันมันต้องใส่หน้ากากไหมวะมันต้องใส่หน้ากากไหมวะ
ไม่ต้อง
ใช่บางไอ้เฉินมันมาก็บอกบอกบอกด้วยแล้วกันว่าพี่เอาให้ตู้หมดแล้ว
ได้ครับได้
มันไม่น่าติดเลยหรอก
พี่เฉินตัวไม่ติดเลยครับตัวให้เหมือนพี่เลยครับ ให้หมดเลยครับขออะไรก็ให้
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย ยิงให้หน่อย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 
มันหนักที่อะไรวะตัวกูเนี่ย ศูนย์จุดห้าเนี่ย หนักอะไรวะ
นีออนบ้าง
อ๋อ
ยินดีต้อนรับ
หมดละกระสุนมีกล่องซ่อมอีกสี่ร้อยแปดสิบหกเอาไหม
เอาครับพี่ตั๋วตั๋วตั๋วพวกตั๋วก็เอาไปแลกนู่นได้นะข้างหลัง
โอเคตั๋วมาเอาไปหมดแป๊บนึง พี่แม่งเอาหมดเลยนี่หว่า
มีเยอะไหม ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้
ไม่กลับมาเหลืออะไรกูแล้วเนี่ย
พี่มีไม้ skin ไหมครับ skin skin คอยอะ
ไม่มี เหรียญแรก skin ใช่ไหมไม่มีวะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือรอเมืองใหม่มาแล้วก็อะไรบางอย่างที่มันวุ่นวายเล็กๆน้อยๆก็คือค่อยไป trade ทีเดียวหมายถึงว่าค่อยแปลงเป็นเงินใช่ไหม
ได้ครับ ใช่ครับพี่
กันดันเนียมเอาไหมกันดันเนียม
เอาครับเอา
มีเชี่ยแม่งไม่เอาบ้างวะไอสัตว์ ไม่มีละเชี่ยที่เหลือเหลือแต่ขยะละนี่มีกัน กาตีนี่สิบอัน
กระท่อม
เตไม่น่าไปด้วย เพนเกาะเอาไหม
เอาเอาครับพี่เอาเอาเอาหมดเลย
เฮ้ยน้ำหนักเต็ม
อ๋อ
ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ
ดูทรงแล้วแม่งน่าจะเอาหมด ไม่ต้องถามละเทรดอย่างเดียวพอ
เฮียกูหลับไปนานจัดกูไปอยู่ตรงไหนมาวะเนี่ย ไม่ไหวอะกูเฮียไม้กูอย่างลั่นกูบอกแล้วโดนกูหมดอะ
หมดแล้วเนี่ยจะหมดแล้วในตู้
ตำรวจก็ถามผมเกี่ยวไหมผมบอกไม่เกี่ยวครับผมหิวข้าวตาย
ตำรวจมันไม่ไหวกับพี่เว้ยโต้ไปหมดแล้ว
power shot มีไหมครับพี่ power shot
มีเกือบพัน
เอาเอาหมดเลยครับ power shot ใช้ได้ไหมวะโมเดี๋ยวนี้
เล่นสกายฟอร์ได้ไหม
ใช้เอาไปเร็วใช้
ผมเมื่อไปไหมพี่
กูปลดนิ้วแล้วเนี่ยไอสัตว์
พี่ตู้เพชรอะเพชร
เหี้ยแม่
เพชรมีไหมครับพี่ตัวที่เด็ด
มี มันมีอะไรไม่เด็ดบ้างวะกูเห็นมึงบอกเด็ดทุกอย่างเลยเนี่ย
ก็มันก็เด็ด
เอฟมีสามสิบ
กระท่อมโอเปียม
หมดแหละพี่ถ้าพี่ได้ใช้
สามเม็ดเอง
ด้วยพี่ตู้
พี่พี่พี่กิ๊บกุญแจตู้ให้มันไปเถอะ
เออ เออ เอา
ให้มันล้วงเอา
หมดเลยไอ้เชี่ย
เหรียญเหรียญพี่เหรียญเหรียญก็เด็ดนะเหรียญเงินเหรียญทองเหรียญทองแดงอะไรพวกเนี้ยเด็ดหมดเลย
เหรียญเงินเหรียญทองเหรียญทองแดงเหรอไหนวะ ตัดเอ้ย เอ้ยมันเหลือแต่ขยะแล้วนะ
ยูคอยพี่ตู้ยูคอย
ยูคอยพี่ยูคอยน้องบอกยูคอย
มีแค่สามร้อยสี่สิบห้าเหรียญเอง
ได้ยินเสียงไฟกระพริบ เอาไหมโมสามร้อยสี่สิบห้าเหรียญ
เนี่ยเอาไป
เอาเอาพี่
เห็นหมดละ เอางี้ไหนๆวันนี้มันเป็นวันที่ดีแล้วผมแล้วพี่ก็นานๆทีเข้าเมืองผมจะไปลั่นสนับเจ็ด
อ่ะ อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่อยู่ให้
ห้าชุด
อุ้ย
<coughs> กี่ชุดนะ
ห้าชุด
โอเคห้าชุด
ผมมีของของของแค่นี้แหละพี่
โอเคจัดไปห้าชุด
เฮ้ยกันแตกพี่มีนะ
อุ๊ยขออันนั้นเด็ดเด็ดเลยนะ
กัน กันแตกพี่มีนะกันแตกพี่มีเอาเปล่า
ที่ให้ไปหมดแล้วกันแตกอ่ะ
พี่มีเท่าไหร่อ่ะพี่สกอต
พี่มีเท่าไหร่เหรอพี่มีเยอะน้อง
โอ้ยพี่จะให้ผมเท่าไหร่ดีกว่าอ่ะผมขอชม
อะไรกระเป๋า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 อะไร
กระเป๋าหนึ่งเก้าหกอันนั้นก็คือตัวเด็ดสุดเลยนะแสนสามด้วยช่วงนี้เลทขึ้นจัด
อย่างน้อยมันก็กันให้เองได้เอ๊ะเลขอะไรนะหนึ่งเก้าหกเหรอ
ผมผมเคลียร์ผมเคลียร์กับตู้ไปแล้วครับใคร
ใช่ครับขอยืมนะครับ
อย่างน้อยมันกันให้เองได้ถึงเก้าทีไปน้อง
มาไม่ทันก็ไปย้อนดูเอา ก่อนหน้านี้คุยกันแป๊บเดียวไม่นานแต่คุยกันรู้เรื่อง
บุญยืม
เฮ้ย
ถือว่าน้องมันโตขึ้นแล้วกัน
เชื่อเชื่อกูมีพันหนึ่งอะไปผูกคอใครวะเนี่ย
มามามา
เชื่อมันทำอะไรพี่
พี่สกอตครับมาพี่ดำมาพี่มา
มันเป็น ชุดนั่นนะชุดชุดยาสลบไงมาเด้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 
โมโมโม
ไอ้เชี่ย
มาเด้ไปลั่นดิไปด้านไปลั่นดิ
ว่าไงพี่
อะไรครับพี่
จากห้าสิบล้านในตู้มูลค่ากูเหลือห้าล้าน
อะไรพี่ เออเออพี่เรียกว่าให้น้องหมดจริงอันนี้
โอ้โห
ว่าไงพี่
ข้ามไปฝั่งนู้นเหรอ
ใช่ครับพี่ต้องทำ
ฝั่งนู้นพี่ฝั่งนู้น
พี่มารถผมมาได้ไหม
ไอ้ดักไว้เปล่าเออโอเค
นอนบุญยืม
หลักๆมูลค่าพี่อยู่ที่รถหมดนู่นอะ
พี่ตู้ พี่ตู้มีกระเป๋าแดงให้ผมไหม
สามคันอะวิชั่นเอ็กเพอร์
มียี่สิบอันอะ เอาไปขายดีกว่ามั้งน้อง
เฮ้ยฮะทำน้ำหนักดิพี่ผมสามหกอยู่เลย
พี่ต้องทำน้ำหนักตัวเองเหมือนกัน
เออทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากหมดแล้วเนี่ยไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย เชี่ยเกลี้ยงเลย มีเงินในธนาคารด้วยอ่ะ ข้าวยังมีอยู่ไหมให้ตู้ไหมอู้ขี้เกียจเทรดแล้วพอแล้ว
โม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 มารับจังหวะให้หน่อย
ดีออปชั่นนะพี่
พร้อมยังพี่เดี๋ยวผมนับให้
ตีออปชั่น
พอพอ พอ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  แป๊บนึงนะยังไม่พร้อมนะเปิดกล่องก่อน
โอเคโอเค
ตีออปแม่งใช้สกรูตีด้วยไอ้สัตว์
นับจังหวะให้พี่ดำเขาดูหน่อยดิ
เอาเลย
ได้ได้ได้พี่
ว่าเวลาการตีสนับมันต้องมีจังหวะเต็งหัวใจ
ถอดเกาะไหมพี่ถอดเกาะไหม
เมื่อวานถอดไหมวะเออถอดดิร้อนจัดด้วย
เมื่อวานถอดนะ
รวมกันซกชุดนี้มีทรงไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย number one ไหมเนี่ย
ก็
โหมีถอดเสื้อด้วย
อันอันอันนี้มีซาเบียไหมครับตรงนี้ไหวครับพี่เดี๋ยว
อะไรวะไอ้เหี้ยมันกระจอกเอาไว้สัตว์
ไม่ตอนนี้ผมวันนี้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยมันถอดเสื้อได้ด้วยเหรอ
ถอดเกาะครับใช่ใช่ใช่เอ็นโมนับดิ
พอมาใช่ไหม
พร้อมละ
พร้อมนะโม
มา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  หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
ไม่มันถอดถอด
เอ้ย
สองหนึ่งฮะ
เสื้อเสื้อมันถอดได้
เอยเออมามามาพร้อมพร้อม
เฮ้ยอะไรอ่ะพี่โอ โอเคโอเคโอเคหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองตี
เออนับ
ที่มันจะมีลุ้นจริงเหรอวะห้าที
มีนับจังหวะเลย
มาโมนับ
คนจะติดมันก็ติดพี่
หนึ่งสอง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 ตี
น้ำตัวมันยาวอ่อนหนึ่งไว้เชี่ย
โอ้ยมันติดเถอะพี่ผมเหนื่อยนะ
มันต้องนับอย่างนี้ทุกครั้งปะ
โอ้นับ
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองตี พี่ต้องพูดว่าตีอยู่วะพี่ต้องพูดพูดดิ
ที่อะไรพวกมึงอ่ะโอ้
ตีดิวะ
เออ
มาโมนับ
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองตี
เจ็ดดีวะเจ็ดดีวะ
เออเจ็ดอยู่วะ
เออเจ็ดดีวะ
ตีไปกี่ชุดแล้ววะ
มาโม
บอกผมว่าสองร้อยกว่าแล้วอะ
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองไปตี
เจ็ดดีวะ โอ้หมดละ
น่าร้อยทีแล้วสนับไอ้เนี้
เก็บ
พี่ตู้แต่ท่องไว้ดีกว่าตกพี่ดีกว่าตก
ยสนับไอ้ตู้น่าจะร้อยทีต้องมีแล้วผมว่า
โอเคดีกว่าตกไม่เป็นไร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 
เออดีกว่าหล่นด้วยไม่เป็นไรเว้ย
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่ไปแล้วน้องไว้เจอกัน
เจอกันครับพี่บ๊ายบายครับ
ที่คุยกันวันนี้ก็ขอให้โชคดีเว้ย
ไอ้แจ็คเดี๋ยว
ครับพี่โชคดีเช่นกันครับ
สู้ๆ เออ
ก่อนสิ้นเดือนอ่ะพี่จะเข้ามายืนสล็อต เจอกัน
โอเคพี่
ไปพี่พี่รถพี่อยู่ฝั่งนู้น
นี่พี่รถมาเจอกันเจอกัน
ก็ไปเลยพี่
หมดเลยไม่เอาของหมดตู้เลยสัตว์ ไม่โกรธนะผมกับบังไม่โกรธน้องไม่เคยโกรธ แต่อย่างที่บอกอย่างที่พูดไปก็คือมันจะมีชงมันจะมีที่ไม่ชอบการกระทำบ้างมันก็มีอยู่แล้วถ้าบอกว่าไม่โกรธไอ้ไม่เกลียด
ก็มึงดูมันเอารถให้เราเดี๋ยว
ไป
ก็คงโกหกอะไรอย่างนี้
พี่ดำมารถไหน
นี่พี่มาคันนี้
ขั้นไหนอ่ะ
นี่คันนี้
พี่ดำเจอกันครับพี่ขอบคุณมากครับ
เจอกันเจอกันน้อง
พี่ครับเจอกันครับ
อะไรโล
เจอกันโชคดีเออ
พี่ขอบคุณครับ
เจอกันตู้เจอกัน
แต่ตอนนี้น้องมาอยู่ในชุดสีขาวแล้วก็ยังไงก็ฝาก
ใช่ปะเนี่ย
เอฟ ซี สนับสนุนด้วย
จะขับรถ ห้าร้อยโล
เนี่ยชีวิตดำโอเวอร์
รถพี่ยังไม่ให้ไปกูให้ไปหมดแล้วรถอ่ะ อี เอ็กซ์ Performance อ่ะ Nero อี เอ็กซ์ เพอร์เก่า Vision อี เอ็กซ์ หนึ่งให้หมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยเหลือห้าร้อยโลเนี่ย ให้กูเอาไว้เข้ามาแล้วแบบเผื่อมันต้องใช้ขับไปไหนมาไหนวะ ห้าร้อยโลให้เก็บไว้ขับเผื่อวะ แต่เสียดายนะที่ผมไม่ได้มีโอกาสได้แบบเล่นแล้วหมายถึงเล่นด้วยกัน เล่นศึกใหญ่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเสียดายครับ ของในห้าร้อยโลไม่มีมีหรอของในรถกูมีหรอ มีเหรอวะ ดูของในตู้แดงแป๊บนึง
ของในตู้แดงมันไม่คำนวณให้นะพี่พี่ต้องเอาไปใส่ตู้
โอ้โหไอสัตว์ไอ้บานเลยไอ้เหี้ยมานี่อันนี้กูให้มึงไป เรียกอะไร
ผมเหรอ
เออ
ผมเลขหนึ่งเจ็ดสามครับ ได้เอาไปใช้ขายยา
เต็ม
อะผมเต็มเหรอ
น้ำหนักเต็ม
น้ำหนักน้ำหนักน้ำหนัก
ให้พี่ลองกิฟใหม่ ได้สามสิบโลอ่ะพี่
อะไรวะ
ไปส่องเลยนะ
มึงแค่สามสิบโลเหรอ
สามสิบห้า
อะไร
สามสิบห้าผมใส่ของมาด้วย ว่าได้จับปืนสามแล้วก็ทีนี้แหละ
ปืนสามพี่เขาไปปืนสี่อะไรสัตว์
อ๋อพี่ ยูเรเนียมเม็ดละสิบห้าเอ็มอ่ะพี่ กระสุนกระสุน
หมดแล้วต้องไปขันนี้ว่ะน้อง มีสองบ้าซ่อมดิ
อันนี้ถือว่าพี่แบบให้เลิกผมเลยนะ
หนึ่งเก้าหก
อันนี้มันคืออะไรอ่ะพี่
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่แบ่งให้
เดี๋ยวพอแล้วขี้เกียจเทแล้ว
สิบเค
พอแล้วไอสัตว์ไปแล้วไอ้เหี้ย เจอกัน
ขอบคุณครับพี่เชิญครับผม
หายบ้าเลยเข้ามาทีเออหายบ้าเลย หมดละ มือถือพอแล้ว พอเถอะครับ ไม่ผมเชื่อว่า น้องมันน่าจะแบบ คาใจหรือไม่ก็แบบติดอยู่ในใจอยู่หลายวันหลังจากที่เข้ามาเล่นแล้วยังไม่ได้คุยกับผมสักทีผมก็คงเป็นอย่างนั้นแหละก็ไม่เป็นไรแต่วันนี้ได้คุยได้เคลียร์ไปแล้วก็ถือว่าจบแล้ว ก็ happy